เอาละครับผมโอเคนะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการโชว์ตัวละครของ LR Goku และ Freezer EZA นั่นเองนะครับก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้กิจกรรม 6 ปีของเซิร์ฟ GB เนี่ยมันเข้าสู่ช่วง part 3แล้วก็คือ part สุดท้ายของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่กิจกรรมจะไปนะครับเขาได้ปิดท้ายกิจกรรมอย่างสวยงามด้วยการ EZA ตัวละครต่างๆในทีมจักรวาลที่ 7 นั่นเอง ซึ่งตัวหลักๆที่ทำให้ใครหลายคนเซอร์ไพรส์เลยก็คือการ EZA ของ LR Goku Freezer แหละครับนะตอนที่ได้เห็นเป็นการโผล่มาครั้งแรกนี่คือแบบตื่นเต้นมากอะคือเซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะกล้า EZA ตัวละคร LR กาชาขนาดนี้นะครับก็คือ LR Goku Freezer แหละเพราะว่าแต่เดิมมันก็เก่งมากอยู่แล้วไง EZA แล้วก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูกันดีกว่าว่า LR Goku Freeze เนี่ยเวลามัน EZA เนี่ยมันจะเก่งกว่าแต่เดิมได้ขนาดไหนกันเชียวนะครับผม ซึ่งก็ตามหลักการตัวละคร LR EZA ตัวกันก่อนนะครับเขาจะ buff เพิ่มตรงเรื่องของผู้นำเรื่องของท่าไม้ตายแล้วก็ขั้นไม้ตายเพิ่มขึ้นแล้วก็ skill passive นะครับส่วนเรื่องการเพิ่ม status เนี่ยจะไม่ได้เพิ่มเหมือนตัวละคร TUR ธรรมดาเพราะว่าตัวละคร LR นะครับอย่างที่รู้กัน status มันแบบตั้งต้นมามากอยู่แล้วคือหลักหมื่น up อยู่แล้วนะครับก็สำหรับผู้นำของ LR Goku Freezer EZA นะครับยังคงนำให้กับขัดจักรวาล 7 เท่าเดิมนะครับนำคีย์บวก 3 ทุกอย่างบวก 177% เท่าเดิมก็ยังคงครองบัลลังก์ผู้นำที่นำเปอร์เซ็นต์ได้มากสุดในเกมนะครับนำได้ถึง 177% ด้วยกันนะนำได้มากสุดมา 7% กว่าทีมชาวบ้านเขาอะนะ แล้วก็จะนำให้กับสีเขียวนะครับ TEQ Type นะครับคีย์บวก 3 ทุกอย่างบวก 120% ผมไม่แน่ใจว่าตอนไม่ได้ EZA เนี่ยมันนำกี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อมันนำแค่ 90% นะก็ถ้าใครไม่ได้มีตัวละครสีเขียวเยอะเนี่ยขาดตัวละครผู้นำสายเขียวเนี่ยสายเขียวผู้นำตัวสีเขียวก็สามารถเอามันมานำแทนได้หรือว่าไปช่วยเล่นในด่านของ Virtual Dokkan ก็ได้ด่าน Ultimate Cast นะครับผมก็เล่นได้เหมือนกัน สำหรับท่าไม้ตายหลัง EZA นะครับผมไม้ตายขั้นแรกนะครับจะเป็นการเพิ่ม Defense 1 turn นะครับ Raising Defense 30% 1 turn แล้วก็สามารถ Lower Attack ได้นะครับผมแล้วก็ไม้ตายใหญ่ 18 คีย์เป็นการเพิ่ม Defense 1 turn เหมือนกันนะครับ 30% นะครับแล้วก็ตีแบบ Mega Colossal ลดทั้ง ATK Defense ศัตรูได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ buff เรื่อง Defense ขึ้นมาก็เป็นการ buff ที่ถูกจุดแล้วเพราะว่าตัวละครอย่าง LR Go Feed เนี่ยตอนแต่เดิมตอนเก่าเนี่ยเขาจะบางมากข้อเสียมันอย่างเดียวคือเรื่องบางเพราะว่า damage เขายังโอเคอยู่ damage ถือว่ายังแรงไม่แพ้ ตัวละครตัวใหม่ในสมัยนี้ด้วยซ้ำอ่ะมันยังคงแรงขึ้นหลัก4ล้านเป็นง่ายๆเลยนะครับผมพอมันได้ EZA เนี่ยเกมเขาก็เลย buff ตรงจุดข้อเสียของมันนั่นเองก็คือการ buff defense เพิ่ม ก็ถือเป็นการ buff ที่ถูกจุดมากๆ แล้วก็ passive skill ของ LR Go Feed นะครับผมจะบวก ATK Defense 77% นะครับเมื่อทำการโจมตีนะครับแล้วก็จะบวก ATK Defense เพิ่มอีก 77% เมื่อทำการโจมตีไม้ตายใหญ่สำหรับการ buff การโจมตีไม้ตายใหญ่เนี่ยแต่เดิมตอนไม่ได้ EZA เขาจะ buff แค่ ATK นะครับ buff แค่ damage 77% แต่ว่าพอ EZA จะเพิ่มจาก damage เนี่ยเป็นการเพิ่ม defense ไปในตัวด้วยนะครับก็คือว่าเวลาโจมตีไม้ตายใหญ่เนี่ย มันจะถึกขึ้นมากๆอ่ะถ้าเรารวมจากเอฟเฟกต์ไม้ตายด้วยแล้วก็รวมจาก passive ด้วยนี่คือมันจะเด้งเป็น100กว่าเปอร์เซ็นต์เลยฮะมันจะ คือหลังตีไม้ตายใหญ่มันจะถึกขึ้นแบบ เป็นแสนเลยก็ว่าได้นะครับแม่งโคตรดีเว้ยแล้วก็จะบวก ATK อีก 77% นะครับเมื่อศัตรูนะครับติดในสถานะที่โดนหักลบ ATK อยู่นะครับสถานะ Attack Down สถานะ Defense Down โดนลบ Defense โดนลบ ATK ไปอยู่ หรือว่าสถานะ stun แล้วก็ seal ด้วยนะครับเวลามันตีใส่ตัวละครที่มันติด tag พวกเนี้ยติด tag debuff ทุกอย่างเนี่ยฮะเป็น tag debuff อันไหนก็ได้นะโดน seal โดน stun โดนลดเกราะโดนลด ATK นี่คือจะตีแรงขึ้นเลย 77% นะครับถือว่าเป็นการ buff ที่แบบทำให้ความสามารถของมันใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าก่อนที่มันจะได้ EZA เนี่ยมันต้องไอ้นั่นเท่านั้นนะครับ มันต้องตีใส่ตัวละครที่ต้องถูกติดสถานะโดนลด ATK เท่านั้นถึงสามารถได้ buff ตรงนี้เพิ่มไปอีก 77% นะครับดังนั้นการที่มันได้เล่น skill นี้ง่ายขึ้นเนี่ยการที่มันได้ตีแรงง่ายขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วนะครับนะก็จะสามารถเร่ง passive ได้เต็มที่แล้วก็ง่ายมากกว่าเดิมหลายเท่าเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือมันจะบวกคีเพิ่ม1คีเมื่อเริ่ม turn นะครับสูงสุดบวก7คีนะก็คือทุกครั้งที่มันวนกลับมาจะได้คีเพิ่มเรื่อยๆ ก็นี่ก็เป็นการ buff ที่ถูกจุดอีกแล้ว เพราะว่าไม้ตายใหญ่ของ LR Go Freeze เนี่ยสำคัญมาก ดังนั้นพอตัวละครตัวนี้มันเล่นไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะได้ buff คีที่ เร่งได้ขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะได้ไม้ตายใหญ่ได้ง่ายขึ้นมากเลย เวลาเล่นไปช่วงกลางเกมหรือว่า late game นี่คือ ไม้ตายใหญ่การันตีเลยก็ว่าได้ การบวกคี7คีถือว่าบวกเยอะมากนะครับนะซึ่งนี่ก็คือ skill passive ของเขาทั้งหมดหลังจาก EZA ก็ไม่ต้องถามว่าต้องอัพอะไรนำนะครับ อัพ critical นำเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่สามารถคีได้จาก passive นะครับก็ตามตัวละครสมัยเก่า ตัวละครสมัยเก่าเขาไม่ได้มีความสามารถในการคีหรือว่าเบิ้ลจาก skill passive อยู่แล้วนะครับถ้าอยากได้คีง่ายอยากได้เบิ้ลง่ายนี่คือต้องไปอัพกระดานเอาต้องบวกเส้นทางเพิ่มเอา ดังนั้นผมว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าอยากให้มันเก่งกับจริงๆอ่ะ ควรต้องมีอัตรา critical สักหน่อยหนึ่งนะครับควรต้องติดคีให้มันง่ายๆหน่อยอ่ะต้องปลดทางสักหนึ่งทางเอาคีมา 14 เวลอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปหา skill off ใส่บวกคีมาให้ ถ้าใครแบบได้แค่ 55%เนี่ยคุณยังมีโอกาสที่จะหา skill off นะครับบวกอัตรา critical เวล5มาใส่ให้มันได้ จะได้เป็น critical เวล10นะครับเพราะว่า damage มันแรงแน่นอน แต่ว่าจะตีเข้าไหมขึ้นอยู่กับว่ามันตีคีหรือไม่คีนะครับเพราะอยากให้รู้กันว่าบอสสมัยเนี่ยถ้าตีไม่คีก็ตีไม่เข้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าตัวละครตัวนี้นะครับหลัง EZA เนี่ยเขาจะบ้าและโหดเหี้ยมขนาดไหน เดี๋ยวไปลองดูกันในด่านเกมยาวกันเลย เอาละครับ เรามาลองเริ่ม test เขาดีกว่าว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ขนาดไหน นะเปิดมาก็เจอเลยนะครับ ตัวเพื่อนเนี่ยยืมเพื่อนมาเป็นตัวละครปลด3เส้นทาง 90% นะครับผมก็หลัง EZA เนี่ยเขาจะถึกขึ้น นะครับ แต่ว่าจะถึกขึ้นเวลาโจมตีไม้ตายนะครับผมดังนั้นคือพยายามให้เขาลั่นไม้ตายก่อนแล้วค่อยไปแทงเพราะว่าถ้าไปแทงช่องแรกเนี่ยมันจะโดนเจ็บ อย่างที่เห็นว่า defense เปิดมาอยู่ที่หลัก 63,000นะครับ 63,000 ถือว่าน้อยมากในสมัยนี้ แต่ว่าพอหลังที่เขาทำการโจมตีไม้ตายเนี่ยเขาจะได้ buff defense เพิ่มแบบมหาศาลเลย คืออาจจะอยู่แค่หลัก 63,000ในตอนแรก แต่ว่าพอลั่นไม้ตายนี่คือจะเด้งเป็นหลัก 200,000 กว่าเลยก็ถึงได้เหมือนกันนะครับ เวอร์ปะวะ <laughs> ผมไม่สามารถดูตัวเลข defense แบบตอนลั่นไม้ตายไปได้ เพราะว่าเกมไม่ให้ดูไง คงประมาณหลักแสน up อะเผลอๆนี่ถึง 200,000 ได้ผมเชื่อจริงๆนะ คือถ้าเรามี support ใน turn นี้ผมว่ามันขึ้นหลัก 200,000 ได้อยู่เหมือนกันนะ เอาเข้าจริงแล้วนะครับ ก็โอเคมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ศัตรูไม่ได้โดนลบ defense ไปนะฮะ ก็จะเก็บ passive ได้ไม่เต็มหน่วยเต็มเม็ดนะ ก็นี้ที่ได้เห็น ก็ได้เห็นในตอนนี้จะเป็น damage ที่เขายังทำได้ไม่เต็มที่นะครับ โดนดักหน้ามันก็โดนเจ็บ 100,000 damage เห็นไหมโดนเจ็บอย่างแน่นอน damage 4ล้าน9กับหลัก 5 ล้านนะครับ ที่เห็นนี่คือยังไม่เต็ม passive นะ damage ยังคงแรงมากๆในสมัยเนี้ย4ล้าน9กับ 5 ล้าน และเขาทำเพียงแค่แบบ turn แรกอะ มันยังคงเป็นตัวละครที่ทำ damage เป็นหลัก 4 ล้าน up 5 ล้าน up ได้แบบ โดยไม่ต้อง stack อ่ะโดยไม่ต้อง stack อะไรเลยนะครับ และ turn นี้แบบไม่ได้มี support ด้วยนะ no support นะครับ เปิดมาก็ 4-5 ล้านไปแล้วนะฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห สุดจริงนะครับ ตัวเก่าก็สามารถเก่งเท่าตัวละครสมัยใหม่ได้อย่างแน่นอน ด้วยการ EZA แหละฮะ EZA คือทุกอย่างบนโลกใบนี้ของเกม Dokkanbattle นะ เอาละครับ turn นี้น่าสนใจมากนะเพราะว่ามี double support นะครับ support 2ตัวด้วยกันนะฮะ ลิงก์กับโกฮังพิกโลนะ ลิงก์ด้วยกันก็ถือว่าโอเคทำงานด้วยกันได้ 3 ลิงก์ มีลิงก์อย่าง Solid Support ด้วยนะครับ ลิงก์เนี่ยสำคัญต่อ LR Go Feed มากสำหรับลิงก์ของ Solid Support เนี่ย เพราะว่าลิงก์นี้เป็นการลบ Defense ศัตรูแบบ 20%ซึ่งอย่าลืมว่าไอการลบ Defense ศัตรูเนี่ย เป็นการ debuff Defense อย่างหนึ่งนะครับทำให้มันสามารถทำงาน passive ของ LR Goku Freezer ได้ที่ว่าเวลาตีใส่ตัวละครให้มันติด tag โดนหักลบเกราะ หักลบ ATK อะไรเงี้ยจะได้ตีแรงขึ้นอีก 77%ก็ถือว่าเป็นการทำให้ passive ทำงานโดยใช้แค่เพียง 1 ลิงก์เท่านั้นนะครับ ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ดีสำหรับ LR Go Feed มากเนี่ย เป็นลิงก์ damage ไปในตัวด้วย แล้วก็ลิงก์ทำงาน skill passive ด้วยนะครับ ก็โอเค มาลองดูกันว่ารอบนี้เขาจะตีแรงขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมขอเอาแบบเต็มหน่วยเต็มเม็ดดีกว่าปะ เอาเป็นไม้ตาย24 คีดีกว่า จะได้โชว์ไปเลยว่า damage แบบหนักๆจริงๆของเขามันไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ defense ของตัวละครผมเองตอนเปิดมาอยู่ที่หลัก 88,000 นะฮะ เกือบหลักแสน เพราะว่า support defense 2ตัว ตัวละ 20% นะครับ 88,000 ตั้งต้น ตีเสร็จถึกขึ้นไปประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ และคือการ buff เปอร์เซ็นต์ defense ของมันเวลาโจมตีไม้ตายมัน buff เป็น passive ช่วงหลังได้ไง ช่วง2อ่ะ มันจะถึกขึ้นเป็นหลัก 200,000 ก็ไม่แปลกเว้ย เชื่อจริงๆ เวลาหลันลั่นไม้ตายนี่คือมันจะถึกขึ้นมากๆนะฮะ ส่วน damage ของเขาจะเท่าไหร่มาดูกันนะ โอ้โหเย็นเดล เย็นโดเย็นโด8.7 ล้านเลยอะ โอ้โห ไปเลยพลังจากวันที่7 Power of Trust อื้อหืองัดคอเข้าไป9ล้านเย็นโด ต้องเย็นโดอีกกี่รอบเนี่ย บ้าบอที่สุด บ้าบอที่สุด <laughs> ผมว่านี่แหละคือการฉลองปีที่แบบดีมากอะเป็นการฉลองปีที่แบบตัวละครกาชาตัวเก่าๆหรือว่าตัวละครตัวฟรีก็เก่งเท่าตัวละครกาชาชูโรงอย่าง LR Goku กับเบเกต้า6ปีได้เลย คือความเก่งมันยังแบบมันไม่ได้แพ้ตัวละคร Goku เบเกต้า6ปีนะมันเก่งมากเลยเว้ย เป็นหัวกะทิหลักเลยอะ <laughs> หัวกะทิเหรอวะเป็นหัวทีมหลักแล้วก็เป็นสาย damage หลักของทีมเลยแม่งจ้าบมาก คือทำภายในแค่ไม่กี่ turn นะเปิดมาก็สามารถทำงี้ได้เลย นะขึ้นอยู่กับว่า support ใน turn มีกี่ตัวมากกว่าลิงก์ดีไหมถ้าลิงก์ดี support ดีนี่คือมันตีขึ้นหลัก9ล้าน8ล้านได้ตั้งแต่ turn แรกเลยก็ว่าได้นะครับบ้าบินมากบ้าบินบ้าพลังมากนะครับ ตัวเพื่อนนะครับลิงก์กับตัวฟรี support 9ล้าน damage ฮะเชี่ยอะไรเนี่ย มึงหลุดมาจากยุคสมัยไหนเนี่ยมึงมาจากอนาคตเหรอ9ล้าน damage turn แรกไม่กี่ไม่ใช่ turn แรกภายในแค่ไม่กี่ turn เท่านั้นฮะโอ้ shit งัดทีละทีงัด phase ละทีอ่ะ phase หนึ่งงัดทีหนึ่ง phase หนึ่งงัดทีหนึ่งคือถ้ามันติด critical มันจะแบบมันจะบ้าอ่ะสบายอ่ะศัตรูนี่คือไปสบายครับหลับแน่นอนไม่ต้องห่วง นะอย่างว่าแหละการ critical มันสำคัญมากไอ้ตัวเนี้ยควรอัพ critical นำเลยอย่าไปอัพเบิ้ลนำให้สุดเบิ้ลนำอัพได้แหละแต่ว่าอย่าอัพเยอะดีกว่ายังไงผมว่าการอัพ critical เนี่ยมันจะ ดีต่อมันเองมากกว่าเพราะว่าตัวมันเองตัวละครใส่ damage แบบตุ้มๆตามๆหนึ่งทีแล้วจบ phase ไปเลยนะครับมันตีแรงอยู่แล้ว เราทุ่มทุนไปใส่ critical ให้หมดเลยดีกว่านะฮะเบิ้ลนี่คือมันติดก็ดีแหละแต่ว่า มันไม่แรงถ้าไม่ตายใหญ่อยู่แล้วไง เราเผื่อ critical เต็มสูบไปเลยนะครับเบิ้ลนี่คือเอาไว้เผื่อเล็กน้อยเป็นบุญก็โอเคแล้วไม่ต้องไปใส่เบิ้ลเยอะ critical นี่แหละครับสุดทางแล้วฮะ มารอบนี้ของเรา7ล้าน damage นะครับผม มันไม่ต่ำกว่า5ล้านเลยหรือไงวะ มันจะบ้าหรือไงเนี่ยนี่ผมไม่ได้ใช้ item นะเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ item อะไรเลยนะมันบ้าบอ4.9 ล้านไม่ critical นะฮะ ถ้าคีก็ตายเลยไม่ต้องอะไรแล้วอะถ้า critical เห็นไหม ถ้าเราใช้ item ในการ speedrun รีบจบด่านเป็นไงวะลองดูดิลองดูแล้วกันนะ ก็เราเห็นไปแล้วนะครับว่า damage พื้นฐานของมันแบบไม่ต้องใช้ item เนี่ยเปิดมา support ดีพอลิงก์ดีพอนี่คือมันตีหลัก5ล้าน6ล้าน7ล้านสบายเลย แล้วมาลองใช้ item ดีกว่าว่า มันจะไปยังไงนะครับมาเริ่มจัดเต็มครับใส่เต็มสูบครับผมมา เริ่มจัดเต็มใส่เต็มสูบเลยทีเดียวตรงนี้มาเรานี้ไปด้วยฮะ บูมานี้ 25% ไปด้วยโอเคเต็มมาสูบเน้นๆบอกเลย <laughs> โคตรบ้าพลังอะ มา ยืนช่องกลางนะครับได้ลิงก์มาหลายลิงก์เลยฮะ ได้ลิงก์เฟสแบทเทิลจากไอโกฮังกับฟรีเซอร์ด้วย มาดิมาดิ กูว่าแม่ง15ล้านอะไรกันเลย 15ล้าน16ล้านวะ โหดไปแล้วฮะ คือไม่ต้องใช้ item มันก็ตีขึ้นหลัก10ล้านได้อะแบบมันบ้าบ้ามากอะ no item 10ล้านก็ทำได้นะฮะ เกินไปแล้วครับผม 20 ล้านโอ้ shit โอ้อะไรวะเนี่ย 20 ล้านเลยเหรอ ไปเลยพลังจากวันที่7ยังไงเล่างัดเข้าให้ ไม่ critical 7ล้าน นี่ครับตีไม่คีนี่คือ damage หายมาหวบหนึ่งเลยนะตีจริงๆ20ล้าน ตีเป็นตัวเลข20ล้านตีเข้า damage แดงแบบไม่คีก็เข้า7ล้านถ้าคีนี่คือเข้าแรงกว่านี้เยอะถ้าคีอ่ะมารอบนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมว่าเขาน่าจะสามารถ one shot ได้นะ เสียดายที่ว่าลูกแก้วมันได้แค่นี้ไม่ได้เต็ม24คีไม่เป็นไรช่างมันครับยังไงมันก็แรงอยู่แล้วแหละ ยังไงมันก็ตีแรงอยู่แล้วเพราะเราใช้เทมไปด้วยเมื่อกี้นะครับน่าจะขึ้นหลัก10ล้านสบายอยู่แล้วตรงนี้10ล้านอะไรเงี้ยเลยแหละเชื่อสิถึงอยู่แล้วฮะ โดนต่อยดักหน้าเข้ามาไม่เป็นไรครับให้ก่อน1หมัดครับผม เพราะเดี๋ยว Goku ก็จากลาไปแล้วฮะ เป็นไงให้ก่อน1หมัดสวนกลับทีหนึ่ง12ล้าน กี่หมัดก็เข้ามาของงัดหน้าสัก1ทีได้ไหมอ่ะ ไปเลย power of trust ไม่ตาย <laughs> ไม่คีก็ไม่ตายจริงว่ะ มันต้อง critical นะอย่างที่บอกไปฮะต้อง critical จริงๆฮะ ถ้ามันติด critical turn ต่อ turn นะมันก็จบภายในแค่1 phase ต่อ1การโจมตีอ่ะเอาจริง คืองัด1ที critical 1ทีก็จบ phase ไปเลยจบด่านไปเลยฮะ คือจบ phase นั้นไปเลยถ้ามัน critical ตี10กว่าล้านเนี่ยโหดไหมล่ะโหดมากๆโคตรจ้าบเลยว่ะ มารอบนี้เรา จะให้เขาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมจะได้ลิงก์ LR ด้วยนะฮะ ลิงก์ LR นี่ก็ลิงก์สำคัญนะเป็นลิงก์ damage สำคัญของตัวละคร LR เลยก็ว่าได้ เพราะว่าได้ buff เปอร์เซ็นต์ damage เยอะมากนะฮะตรงนี้ โอเคมาเราใช้เทมบูมาไปด้วยฮะเพิ่มเลือดเพิ่ม ATK เข้าไปอีกใหญ่โตมโหฬารเข้าไปใหญ่ ดูดิว่ามัน critical ทีนึงมันจะตายหรือเปล่า ก่อนอื่นต้อง critical ให้ได้ก่อน ต้องให้ LR Go Feed critical ให้ได้ก่อน ตัวเพื่อนผมบทเส้นทาง 90% ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้อัพ critical นำนะครับ เขาอัพเบิ้ล15 คี14 มั้ง โอ้โห หลบ แม่ง เจ็บจี๊ด แต่เบิ้ลมี10ล้านนะฮะ เบิ้ลมันก็ดีจริงแหละ แต่ผมว่าอัพ critical ดีกว่า เบิ้ลน่ะได้ครับ แต่เบิ้ลจะแรงก็ต่อเมื่อคุณโจมตีแม่ตายใหญ่ไปแล้วนะ ต้องพยายามลั่นแม่ตายใหญ่ให้ได้ก่อน เอ้ย ผมว่าอัพเบิ้ลเท่าๆกับคีก็ไม่เลวนะ แต่ว่าถ้าเราอัพเท่าๆกันโอกาสคีมันจะไม่แน่นอนอะ ยังไงผมก็เชียร์ว่าอัพ critical นำไปสุดทางเลยดีกว่า เอาให้จบภายใน1ทีดีกว่าครับ แบบจบ1ทีแล้วเลิกลาไปเลยอะไรเงี้ยนะ เพราะถ้ามันตี1ทีไม่ตายก็ต้องมารอติดเบิ้ล บางจังหวะก็เบิ้ลธรรมดาไง บางจังหวะไม่ได้เบิ้ลไม้ตายนะ ลุ้นด้วยว่าจะติดเบิ้ลธรรมดาหรือเบิ้ลไม้ตาย จะติดเบิ้ลไหม เบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย มันตรงเนี้ยเราคิดว่าถ้าเราอัพ critical เน้นๆไปเลย ผมว่าน่าจะมีผลประโยชน์มากกว่าหลายเท่าแหละตรงเนี้ยนะครับผมนะ โอเค มา เราจะ เอาอย่างนี้นะฮะ เราใช้ลูกแก้วทาโกยากิไปเลยครับ ดูซิว่าเวลาเขาใช้เทมนุก damage เนี่ยมันจะยังไง มันจะบ้านบึ้มสะเบ้มแฮมบั้มขนาดไหน มาดูกันฮะ ถ้ามันไม่หลบนะ ถ้ามันไม่หลบแล้วเราตี critical นะ ยังไงก็ตายครับ มันจะไปเหลืออะไรล่ะฮะ มันไม่เหลือหรอกครับผม มาดูกันฮะ โกฮังกับฟรีเซอร์ไม่น่าตายเนาะ เพราะว่าเวลาเขาลั่นไม้ตายเขาจะได้ติดการ์ดด้วย ตายเปล่าวะ ติดการ์ดหรือเปล่าเนี่ย มันจะติดการ์ดไหม ขอให้ติดการ์ดแล้วกันนะ ไม่อยากตาย <laughs> จะได้โชว์แล้วติดการ์ดนะเว้ย โอกาสเกตแชนติดนะ แม่งไม่ติด โหยหาลาก มันไม่ติดจริงเหรอเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย มันไม่ติดการ์ดแล้ววะ <laughs> ลุงนี้น่าจะให้นั่นเหรอ ลุงนี้น่าจะให้โกฟีดไปตีไปเลยนะฮะ โอ้โห จะได้โชว์สุดท้ายอยู่แล้วว่า นะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าจบคลิปก็จบไป ตายก็ตายไป ผมไม่อยากไปอัดใหม่แล้ว เสียดายที่ว่าโกฮังกับฟรีเซอร์ไม่ยอมการ์ดอะ มันแทงไม่ไหวแล้ววะ defense 100,000 กว่า ผมว่า อาจจะไหวแต่ไม่ไหว <laughs> มันไม่ติดการ์ดให้ผม ก็แอบเสียดายนะครับผมนะ ไม่เป็นไร ถือว่าได้โชว์เหมือนกันแหละ ในคลิปนี้ถือว่าได้โชว์หลายรอบมาก ก็เป็นตัวละครที่เก่งขึ้นแบบ ไม่ต้องสงสัยอ่ะ คือ Z tier สบายอ่ะ แต่ว่า มันเฉพาะทีม มันไม่ทั่วถึงจนเกินไปนะ มันเก่งมาก ถ้าเราแบบเทียบตัวละครหลายตัวแล้วแบบในทีมที่มันเก่งสุดของมันเองอ่ะ มันถือว่าเก่งที่สุดในเกมเลย ก็เรียกได้ไหม ก็ไม่เชิง เพราะว่าข้อเสียคือต้องระวังเรื่องการโดนดักหน้ามาด้วยนะ แต่ damage แม่งสุดจัดเว้ย เงื่อนไขทำง่ายขึ้นเยอะ แต่มันสุดแบบที่สุดในเกมทั่วถึงทุกทีม อะไรอย่างนั้นไหม เล่นง่ายขนาดนั้นไหม ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ก็อยู่ในเกมที่ค่อนข้างจะ แบบ 4.9 ดาวหรือ 4.5 ดาวอะไรเงี้ยเลย 4.5 ดาวเต็ม 5 ดาวอะไรเงี้ยเลยมันถือว่า top tier มากๆโคตรเก่งนะครับนะงั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ถือว่าโคตรดีโคตรภูมิใจนะถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบที่สุด ติดอันดับ top 10 เลยมั้งเนี่ยเพราะแม่ง มันเก่งอ่ะแล้วแบบผมชอบ LR Go Freeze ไงมันเป็นตัวละครที่แบบว่าน่าสะสมมากเนาะการร่วมมือระหว่าง Goku กับ Frieza ร่วมต่อสู้ด้วยกันนี่แบบนะปลื้มปิ่มใจอยู่แล้วนะครับผมนะงั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันถ้ามีคำถามอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะครับผมจะคอยตอบให้ตลอดทั้งในแฟนเพจเฟซและก็ในคอมเมนต์ YouTube เลยถ้าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ LR Go Freeze นะครับผมก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะฮะผมนะงั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ สวัสดีครับผม Power of Universe 7จงเจริญ